สวัสดีครับพบกับผมมานพินแล้วก็ <coughs> Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ basic การเดินทางนะครับ ก็สำหรับใครที่ ไปพักโรงแรม เรียกว่าโรงแรมหรูๆหน่อยนะครับ อันนี้ Hard Rock Hotel ที่พัทยานะครับ เขียน Good Day Sunshine นะฮะ ก็อันนี้เป็น ใบสั่งอาหารเช้านะครับ อันนี้มีเป็นภาษารัสเซีย ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ breakfast นะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวดูตรงเวอร์ชันภาษาไทยดีกว่าเนาะ ก็คือโรงแรมพวกนี้จะมีบุฟเฟ่อาหารเช้าให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปนั่งทาน ที่ห้องอาหาร แต่สำหรับบางคนที่ขี้เกียจหรือว่า ต้องการจะตื่นเช้าเนี่ย เอ้ยไม่ต้องการจะตื่นเช้าหรือว่า แต่ปกติพวกนี้จะมีบุฟเฟ่จะมีถึงประมาณ 10 โมงเช้า แต่ว่าไม่อยากจะลงไปกินหรืออะไรก็ตามแล้วแต่เนี่ย สามารถเลือกได้นะครับว่าอาหารเช้า ให้แขวนเขาบอกว่าต้องแขวนเมนูที่หน้าประตูก่อนตี 2ก็จะมีพนักงานมาดูว่า จะมีใครสั่งไหมนะฮะ แล้วก็จะสั่งกินกี่โมง เช่นระหว่างนี้ก็คือ6โมงถึง6โมงครึ่ง6โมงครึ่งถึง7โมง7โมงถึง7โมงครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่รายการที่ต้องการจะเอา แต่ว่าราคามี อันนี้ 490 บาท นี่เขาจะคิดเพิ่มนะครับ เป็นแบบ room service เสิร์ฟที่ห้อง อาหารเช้าไขมันต่ำนี่ไม่ให้เลือกนะครับ อาหารเช้าแบบยุโรปก็ เป็นขนมปังอะไรนิดหน่อยนะฮะ อาหารเช้าแบบอเมริกันพวกอังกฤษอเมริกันนี้ก็จะมีพวก หนักมามีแฮมชีสมีอะไรเพิ่มขึ้นมามากกว่าแบบยุโรปนะครับ ก็เลือกได้หมดครับ เอาชา English Breakfast Earl Grey เปปเปอร์มินต์นมสดธรรมดานมไขมันต่ำไข่ทอดด้วยน้ำไข่ต้ม แล้วแต่เราจะสั่งนะครับนะฮะ ไอ้แบบนี้เนี่ยเขาก็คิดตังค์เพิ่มจากค่าบริการปกติ แต่นี้ก็ ให้ทราบเอาไว้นะครับ บางโรงแรมผมเคยเจอเหมือนกันนะ ที่เขา บริการอย่างนี้ฟรีให้ ลูกค้านะครับ แต่ โดยมากมักจะเป็นแบบโรงแรมที่ไม่มีบุฟเฟ่เสิร์ฟ เขาก็ ถามว่าลูกค้าจะรับกี่โมง แล้วเขาจะมาส่งเสิร์ฟให้อันนั้นก็ต้องเป็นเงื่อนไขหนึ่งแล้วแต่นะครับ Good Day Sunshine นะครับ Hard Rock นะฮะก็ นี่เป็นตัวอย่างให้ดูครับสำหรับนักเดินทางเผื่อ จะได้ทราบไว้นะครับ เวลาที่เดินทางอาจจะไม่งงว่าไอ้ใบนี้เขามีไว้ทำไมอาหารเช้าเราต้องสั่งไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ต้อง แต่ก็ต้องดูว่าสไตล์แต่โรงแรมเขามีเงื่อนไขปฏิบัติยังไงด้วยเนาะ นะ แต่อันนี้เอาไว้สำหรับใครที่ไม่อยากไปไหนนะครับ แล้วก็ให้เข้ามาส่งถึงห้อง แต่เขามีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ อันนี้ผมก็ได้มาจาก Hard Rock Hotel ที่พัทยาครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWDLTHAI เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ สวัสดีครับ